กระเทียม 7 เม็ดนะคะ เรากินไม่ค่อยเผ็ดมากเท่าไหร่นะคะเราพริกประมาณนี้ก็พอดีแล้ว เราจะทำกับผัดกะเพราหมูสับพริกแห้งนะคะ 1ช้อนโต๊ะนะคะวันนี้เราผัดเยอะ นะ น้ำเปล่า1ช้อนโต๊ะ1ช้อนโต๊ะนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ กล้วยประมาณ2ช้อนชานะคะ ให้เข้ากัน นะคะ จะได้ผัดสะดวกสะดวก กระเทียมพริกแห้งหอมนะ หมูให้สุกนะเดี๋ยวเราจะเกลี่ยน้ำมันออกนะ น้ำมันที่มันออกแล้วพอเราจะผัดกะเพราหมูสับแห้งใส่หัวหอมนะ ชอบกินหัวหอม ด้วย ผัดให้ผักสุกค่ะ ใส่น้ำที่ปรุงนะคะ หมูมันเยอะต้องใส่น้ำเครื่องปรุงเยอะหน่อยว่าผัดแห้งนะคะ ก็จะหน้าแห้งน่ารับประทานนะคะ นี่นะคะกะเพราหมูสับแห้ง นะคะ